คือเราตอบไม่ถูกอะครับผม มันเหมือนเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงมาบ้าง แต่สุดท้าย มันเป็นปัญหาในการที่เขาไม่ตั้งใจเรียน แล้วเราก็มักจะคิดว่าเกมเป็นตัวกระชากเขาออกมา จากการเรียน ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดต่างครับผม ผมคิดว่าเกมคือที่พึ่งของพวกเขา เขาไม่ได้มีพ่อแม่เป็นที่พึ่ง เขามีเกมเป็นที่พึ่ง ขอโทษที่พูดแบบนี้ครับผม เวลาผมมีไม่เยอะ ผม straight to the แบบตรงประเด็นเลยครับผม อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้า พอเขาเริ่มเบื่อ เขาเริ่มสับสน เขาจะหาบางอย่างทำ แล้วสิ่งที่มันง่ายที่สุดที่จะเติมความความรู้สึกดีและความมันให้กับเขาอ่ะ ก็คือเกม คุณเห็นที่มาหรือเปล่าว่าเกมไม่ใช่จุดเริ่มต้น คุณจะคิดว่าเขาทำการบ้านไม่ได้ เขาจะไปนั่งสมาธิ สวดมนต์ เล่นดนตรีอะไรแบบนี้ครับ คือมันไม่ใช่ครับผม คุณต้องรู้นะครับ ร่างกายเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก จะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี คุณทำมันหนึ่งครั้ง ครั้งที่สองจะตามมาติดๆครับผม เราเรียกมันว่าเป็นเครื่องจักรของการเรียนรู้ และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราจะเคยชินกับทุกอย่าง แต่เด็กไม่เข้าใจสิ่งนี้นะครับผม เด็กก็คิดว่าเขาจะเลิกเมื่อไหร่ก็เลิกได้ เหมือนผู้ใหญ่คิดว่าเขาคุณจะเลิกบุหรี่เมื่อไหร่คุณก็เลิกได้ จริงๆแล้วมัน ง่ายแบบนั้นหมอคงเจ๊งกันหมดทุกคนนะผม ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะผม แต่มันเป็นไปได้ พอคะแนนเขาเริ่มไม่ดี จังหวะนี้เองเป็นจังหวะที่พ่อแม่เพิ่งเห็นครับผม เห็นตอนไหน เห็นตอนเกรดที่ไม่ดี เห็นตอนงานที่ไม่ส่งครับผม แล้วคุณก็จะมาดูว่าเกรดไม่ดีเขาทำอะไรวันๆ เล่นเกมไง คุยกับแฟนไง ไม่กลับบ้านไง นอนดึกไง เราก็เลยจะสรุปรวบเลยว่าเล่นเกมทำให้เขาคะแนนแบบนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผม มันมีสาเหตุมาก่อนหน้านั้นชัวร์ๆเขาทำไม่ได้